สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1262 นะครับกับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในชื่อตอนว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็รบกวนนะครับน้องอลงกรกับพี่เอกรินนะครับแอดไลน์มาที่ 0646014827 ด้วยนะครับยังไงก็รบกวนด้วยเนาะโอเคครับตอนนี้บอกได้เลยว่ามันนั้นดุเดือดเลือดพล่านอย่างไม่ต้องสงสัยใครที่รอวันนี้มาถึงในที่สุดนะครับวันที่จ้าวเฉิงมันจะได้รู้ความจริงนั้นก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่จักรพรรดิปีศาจจ้าวเฉิงนั้นเขาได้หลบหนีมาที่ถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเขานั้นมั่นใจเป็นอย่างมากว่าถ้ำแห่งนี้นั้นจะไม่มีผู้ใดที่สามารถหาได้และไม่มีผู้ใดล่วงรู้อย่างแน่นอนทว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากเขามาถึงที่นี่สิ่งแรกที่เขาต้องประสบพบเจอนั่นก็คือจัวฟานทำให้เขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากน้ำซ้ำเขาที่คิดจะจัดการกับจัวฟานนั้นกลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่น้อยด้วยการโบกมือและการกระดิกนิ้วเขาจัวฟานนะครับสามารถทำลายทุกเคล็ดวิชาของจ้าวเฉิงและเอาชนะได้อย่างท่วมท้นเป็นเหตุและผลนะครับทำให้เขาสงสัยและรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมจัวฟานนั้นถึงได้มีพลังเหนือกว่าเขาและเพราะเหตุผลอะไรหากเขานั้นอยู่ระดับจักรพรรดิขั้นสูงสุดเหมือนกันจริงๆทำไมถึงสามารถหักล้างทำลายกระบวนท่าของตัวเองได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ จัวฟานของเรานะครับก็พูด ที่เล่นที่จริงไปนะครับว่าตัวเองนั้นจะไม่รู้ได้อย่างไรกันล่ะก็เพราะว่าข้านั้นเป็นคนสั่งสอนทุกเคล็ดวิชาสอนทุกกระบวนท่าให้กับเจ้ายังไงล่ะเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับจ้าวเฉิงนั้นราวกับเห็นผีนะครับเขาตกใจเป็นอย่างมากนี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ การที่จัวฟานนะครับ ล่วงรู้สถานที่ที่ตัวเองนั้นมั่นใจว่านอกจากเขาคงจะมีแต่อาจารย์ของเขาจัวยี่ฟานเท่านั้นที่รู้บวกกับการที่เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนสอนทุกกระบวนท่าทำให้ จ้าวเฉิงนะครับนึกถึงใบหน้าของชายคนหนึ่งบ้าหน้าไม่มีทางเขาชายคนนั้นอาจารย์ของข้าน่ะเขาตายไปแล้ว จัวฟานของเรานะครับยิ้มเยาะและจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า แล้วเจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะจ้องมองไปที่จ้าวเฉิงนะครับดวงตาของจัวฟานนั้น เป็นประกาย จ้าวเฉิงนั้นก็ตอนนี้สั่นเทานะครับเขาที่ราวกับเห็นผีพยายามส่ายหัวครั้งแล้วครั้งเล่าบ่นกับตัวเองบ่นพึมพำราวกับคนที่สูญเสียสติไปแล้วไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อาจารย์ของข้าตายไปแล้วเขานั้นได้ถูกจัดการและในที่สุดเขาก็ระเบิดตัวเองจนแม้กระทั่งร่างกายรวมไปถึงวิญญาณของตัวเองได้หายไปไม่มีทางที่เขานั้นจะปรากฏตัวในโลกนี้ได้อีกครั้ง จัวฟานของเราเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้ววิญญาณทั้งหมดได้กระจัดกระจายหายไปจัวอี้ฟานนั้นจะกลับมาได้อย่างไร เป็นประโยคคำถามที่ทำให้ ในฝั่งของจ้าวเฉิงนั้นรู้สึกหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นจัวฟานของเราได้แต่ถอนหายใจยาวนะครับและแสดงใบหน้าที่เศร้าโศกแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับจัวฟานของเราไม่รอช้าพูดต่อในทันทีว่า ท้ายสุดแล้วถึงแม้ว่า เขานั้น ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือจิตวิญญาณมันหายไปก็เถอะท้ายสุดแล้วความคิดของเขายังคงอยู่ มีผู้คนมากมายที่สืบทอดมัน อาจจะมีเรื่องบังเอิญเช่นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เสียชีวิตโดยบังเอิญและหลังจากนั้นไม่นานจัวยี่ฟานก็ได้เข้าไปสิงสถิตและเขานั้นได้กลายเป็นจัวยี่ฟานคนที่สองไม่สิมันควรจะเป็นชายคนนั้นสืบทอดเจตจำนงทั้งหมดของเขาท้ายสุดแล้วจัวยี่ฟานก็คือจัวฟานท้ายสุดแล้วจัวฟานก็คือจัวยี่ฟาน หรือจัวยี่ฟานก็คือจัวยี่ฟานในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของจ้าวเฉิงได้แต่สั่นเปลือกตาไม่หยุดเขานั้นงุนงงและสับสนนี่มันหมายความว่าอย่างไร ท้ายสุดแล้วชายที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นใครกันแน่เขาก็ได้ถามขึ้นในทันทีเฮ้นี่หมายความว่ายังไงเจ้าคือจัวฟานหรือจัวอี้ฟาน จัวฟานของเราไม่รอช้านะครับยิ้มและพูดอย่างสบายๆว่าแน่นอนทั้งจัวยี่ฟานและ ทั้งจัวฟานและจัวยี่ฟานนั้นครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นจัวยี่ฟานและในตอนนี้เขาคือจัวฟานจัวฟานพูดต่อนะครับพร้อมกับรอยยิ้มจากนั้นก็หัวเราะเบาๆโอ้ยหนูเจ้าไม่อยากเห็นสาระสำคัญของคัมภีร์ลับเก้าสมถะงั้นเหรอเจ้าบอกเสมอนี่ว่าอยากฝึกมันนี่เป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาที่เป็นหัวใจหลักของคัมภีร์ลับจิวโยของจักรพรรดิมารจิวโยยังไงล่ะท้ายสุดแล้วรู้ไหมว่าทำไม มนุษย์นั้นถึงเป็นมนุษย์ทำไมคนถึงเป็นคน สิ่งสำคัญที่สุดนั้นที่จะ บอกได้ว่าทำไมคนถึงเป็นคนมันไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนังแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณต่างหากล่ะไม่ว่า จิตวิญญาณของคุณนั้นจะอยู่ที่ไหน มันหมายความว่าคุณก็จะอยู่ที่นั่นร่างกายสั่นเทาในทันทีนะครับจ้าวเฉิงถึงกับต้องถอยกลับไปหลายก้าวเขานั้นถอยมาจนกระแทกเข้ากับกำแพงหินที่อยู่ด้านหลังเขาเขาตกตะลึงในทันทีบัดนี้จัวฟานของเรานั้นได้ไล่ตอนจ้าวเฉิงจากพัดปีศาจโดยที่เขานั้นไม่ต้องออกแรงแม้แต่นิดเดียว เจ้าคืออาจารย์ จั่วฟานนะครับเมื่อได้ยินจ้าวเฉิงพูดเช่นนั้นก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเขายิ้มที่มุมปากเล็กน้อยพูดขึ้นในทันทีว่า เอไม่แน่ใจนะ จ้าวเฉิงนะครับหลังจากคิดเล็กน้อยเขานั้นที่รู้ว่าคนที่จะรู้สารจี้ลับนี้ได้รวมไปถึงทุกอย่างที่จั่วฟานพูดมาเขานั้นจึงเชื่อในทันทีว่าชายที่อยู่ตรงหน้านี้นั้นจะต้องเป็นเขาอาจารย์ของตัวเองอย่างไม่ต้องสงสัยเขารีบร้องอ้อนวอนขอชีวิตในทันทีว่า ท่านอาจารย์ <coughs> ท่านอาจารย์ข้าขอไปด้วยวันนั้นข้าไม่ได้ตั้งใจข้านั้นโดนบังคับจากพวกเขาท่านนั้นจะต้องให้อภัยข้านะ ด้วยการล้มคุกเข่าลงอย่างรุนแรงนะครับตูมและแล้วก็ได้เกิดเสียงกระแทกอันดัง 2-3 ครั้งเขานั้นรีบ กราบนะครับอ้อนวอนขอชีวิตร้องขอความเมตตาและพูดต่อในทันทีว่าหากท่านนั้นจะคิดบัญชีหรือสะสางบัญชีแค้นข้าคิดว่าต้องไปหาพวกมันท่านอย่ามาลงกับข้าเลยข้านั้นเป็นแค่ลูกศิษย์ข้านั้นจะทำอะไรได้หากไม่โดนพวกเขาบังคับขอให้ท่านอาจารย์โปรดยกโทษให้ศิษย์ด้วยศิษย์ผู้นี้นั้นผิดไปแล้วปังปังปังนะครับหลังจากสิ้นคำพูดหน้าผากของเขาก็ถูก เขาก็โขกหน้าผากของตัวเองลงกับพื้นอย่างรุนแรงเพื่อขอขมาเพื่อขอความเมตตาบัดนี้ศีรษะของเขานั้นก็บวมเป่งรวมไปถึงเลือดได้ไหลออกมาจากกลางศีรษะของเขาจัวฟานเพียงแค่มองไปนะครับและไม่ได้ส่งเสียงพูดอะไรมีเพียงรอยยิ้มจางๆอยู่ที่มุมปากของเขาจัวฟานของเราในเวลานี้นั้นปราศจากทั้งความเศร้าและไร้ซึ่งความสุขท้ายสุดแล้ว ใครก็ตามที่ เห็นเหตุการณ์นี้บอกได้เลยว่ามันจะต้องรู้สึกถึงสิ่งที่น่าขนลุกอย่างอธิบายไม่ได้อย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากที่จ้าวเฉิงนะครับเขาพูดจนพอใจแล้วจั่วฟานก็ได้ถอนหายใจและหัวเราะเบาๆ เจ้าจะบ้าไปแล้วงั้นเหรอแล้วอาจารย์บอกเมื่อไหร่ว่าจะสะสางบัญชีแค้นกับเจ้าข้ายังไม่ได้พูดเลยเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับจ้าวเฉิงก็รู้สึกมีความหวังแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ปรากฏขึ้น อาจารย์ท่านจะไว้ชีวิตข้าจริงๆงั้นเหรอจ้าวเฉิงนะครับดีใจอย่างบอกไม่ถูกจัวฟานเองก็ยิ้มนะครับและพูดด้วยใบหน้าที่ใจดี บางครั้งการเป็นเด็กฝึกหัดการเป็นศิษย์นั้น มันก็ยากลำบากข้ารู้ว่าเจ้านั้นถูกคนกลุ่มนั้นบังคับตอนนี้สิ่งเดียวที่เกิดขึ้น ข้าหวังว่าเจ้านั้นจะทำอะไรให้ข้าในฐานะที่ข้าเป็นอาจารย์จะได้ทำให้เจ้านั้น ไม่รู้สึกผิดและตัวเองไม่ต้องอับอาย ในเวลานี้จ้าวเฉิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็ไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่า ท่านอาจารย์ขอบคุณที่เข้าใจข้าขอบคุณท่านอาจารย์ขอบคุณท่านอาจารย์ จ้าวเฉิงนะครับก็ขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่า บัดนี้เขานะครับจัวฟานได้ปล่อยให้จ้าวเฉิง บัดนี้นะครับจัวฟานปล่อยให้จ้าวเฉิงบูชาครั้งแล้วครั้งเล่าท้ายสุดแล้วจัวฟานก็ได้พูดต่อในทันทีว่าเอาล่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่า เจ้าอยากฝึกวิชาคัมภีร์ลับจิวโยไม่ใช่เหรอ บัดนี้เจ้าก็ได้มันไปแล้ว เฮ้คัมภีร์ลับเก้าสมถะคัมภีร์ลับจิวโย บัดนี้นะครับดวงตาของจ้าวเฉิงนั้นเป็นประกาย และฉายแววแห่งความสับสน ตอนแรกเขานั้นคิดว่านี่คือสมบัติลับเป็นคัมภีร์ของจักรพรรดิหมิงหรือว่าจักรพรรดิยมโลก แต่ที่จริงแล้วมันกลับกลายเป็นคัมภีร์ลับจิวโยของจักรพรรดิมารจิวโย เวทมนต์และเคล็ดวิชาของจักรพรรดิมารจิวโยนั้น เป็นทักษะสูงสุดที่ผู้คนนั้นต่างก็อยากได้มา คัมภีร์ลับเก้าสมถะนี้นั้น เป็นอะไรที่สุดยอดและผู้คนต่างก็หมายปอง เช่นนั้นแล้วนะครับ โดยธรรมชาติพลังนี้นั้นจะถูกส่งต่อและทำให้จักรพรรดิ ทำให้ผู้ที่ฝึกนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น จ้าวเฉิงในเวลานี้นะครับ เขาก็รู้ดีว่าไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ลับเก้าสมถะของจักรพรรดิมารจิวโยหรือจะเป็นคัมภีร์ลับคัมภีร์วิเศษของ จักรพรรดิหมิง หรือว่าจักรพรรดิแห่งยมโลกท้ายสุดแล้ว มันก็ต้องเป็นวิชาที่สุดยอดอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะทั้งสองนั้นคือกลุ่มคนในตำนานเพียงหยิบมือเดียว ที่ไปถึงขั้นอาณาจักรจักรพรรดิได้ยังไงล่ะ จ้าวเฉิงเมื่อรู้เช่นนั้นนะครับ เขาจึงไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่า โอ้โห เป็นเช่นนี้นี่เอง ในที่สุดท่านอาจารย์ก็ได้ส่งคัมภีร์ลับเก้าสมถะมาให้ข้าฝึก ข้าขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมาก ความเมตตาครั้งใหญ่ ข้านั้นจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน จ้าวเฉิงโค้งคำนับอีกครั้ง ไม่ว่าในกรณีใดนะครับ อย่างที่ทราบกันจักรพรรดิหมิงหรือว่าจักรพรรดิแห่งยมโลกจักรพรรดิมารจิวโยทั้งสองนั้นต่างก็เป็นคนที่สุดยอดและแข็งแกร่ง มันนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน จะได้จากใครคนใดยังไงมันก็เหมือนกัน มองไปที่เขาอย่างลึกซึ้งนะครับ จั่วฟานในเวลานี้นั้นก็ดูสงบ เอาล่ะ เจ้ายังไม่ได้ตอบข้าเลย ตอนนี้นั้นเจ้ารู้สึกเป็นอย่างไรกับการฝึกฝนเคล็ดวิชานี้ จ้าวเฉิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ ก็ไม่รอช้าพูดขึ้นในทันใดว่า การฝึกฝนเคล็ดวิชานี้นั้น เป็นอะไรที่ดีเป็นอย่างมาก มันเป็นเคล็ดวิชาที่หาตัวจับได้ยาก หลังจากฝึกฝนมานานหลายเดือนศิษย์ก็รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ข้านั้นดีใจมาก ตอนนี้ข้าคิดว่าอีกไม่กี่วันข้านั้นอาจจะทะลุทะลวงไปถึงขั้นนักบุญก็เป็นได้ ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งดังขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ จ้าวเฉิงนั้นรู้สึกตื่นเต้น ท้ายสุดแล้วนะครับ เพียงว่าระดับผิวเผินของเขานั้นอาจจะดูแข็งแกร่งขึ้น แต่สภาพของเขานั้นดูมืดมนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ บัดนี้กางคิ้วของเขานั้นก็เป็นสีเข้ม และเขานั้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย จั่วฟานมองไปทั้งหมดนี้นะครับ และพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหนแต่ว่านะครับในเวลานี้จู่ๆเสียงของกลุ่มคนก็ได้ดังขึ้นมามันคือเสียงที่คุ้นเคยดูเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังจะมาทางนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหาจักรพรรดิที่เหลือจาก8จักรพรรดิเพื่อมาตามหาจ้าวเฉิงนั่นเองเราจักรพรรดินะครับตามหาจ้าวเฉิงมาจนถึงจุดนี้พวกเขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่า ดูเหมือนว่าจ้าวเฉิงมันจะหลงเหลือ สถานที่ที่เรานั้นสามารถตามมาได้มันนั้นมีพลังกดวิญญาณอันทรงพลังใช่แล้วนี่คือพลังลมปราณอันแกร่งกล้าคนที่มีพลังปราณมหาศาลขนาดนี้นั้นยังไงก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้อยู่แล้วเขานั้นจะต้องอยู่ใกล้ๆนี่แน่นอน จ้าวเฉิงนะครับเมื่อรู้ว่ามีคนกำลังมาตามหาเขาก็ไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่า น้อยแน่มันต้องเป็นไอ้พวกคนแก่สารเลวนั่นอย่างแน่นอนจ้าวเฉิงนะครับบัดนี้ก่อนหน้าที่เขากำลังตื่นเต้นและดีใจเขาได้เปลี่ยนสีหน้าในทันที มันเป็นไปได้ยังไงกันข้าจ้าวเฉิงนั้นได้ระมัดระวังและ ทำลายทุกสิ่งอย่างข้านั้นไม่คิดเลยว่าพวกมันจะสามารถพบเบาะแสและสามารถติดตามข้ามาได้ งี่เง่า อย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่เขาขึ้นคิดนั้นจัวฟานของเราก็พูดขึ้นในทันที จ้าวเฉิงเมื่อได้ยินคำตำหนิจากจ้าวเฉิงนะครับเมื่อได้ยินคำตำหนิจากจัวฟานเขานั้นก็กลายเป็นเด็กเหมือนกับการที่เด็กคนหนึ่งโดนพ่อแม่ดุด่าเขารีบก้มหัวนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าอาจารย์ท่านหมายถึงอะไร ในเวลานี้นะครับจัวฟานของเราพูดขึ้นในทันที เจ้าบอกว่าเจ้าจะทำงานหนักเพื่อข้าไม่ใช่หรือเจ้าบอกว่าจะล้างแค้นนั่นไงในเวลานี้เจ้าควรที่จะออกไปฆ่าพวกมันทั้งหมดเพื่อชดเชยความผิดพลาดในอดีตให้กับข้า จัวฟานนะครับมองมาที่เขาและพูดอย่างเงียบๆหลังจากที่เจ้านั้นสังหารพวกมันจนหมดข้าจะถือว่านี่คือความดีความชอบและแน่นอนเราสองคนศิษย์อาจารย์นั้นจะไปถึงอีกขั้นหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดสามารถมาถึงและเรานั้นจะครองโลกด้วยกันอีกครั้ง และแล้วนะครับสิ้นคำพูดของจัวฟานจ้าวเฉิงนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นดวงตาของเขาเป็นประกายจ้าวเฉิงอดไม่ได้ที่จะรีบผงกศีรษะในทันทีและพูดด้วยความยินดีว่าใช่แล้วอาจารย์ศิษย์เชื่อฟังไม่รอช้านะครับหลังจากที่รับบัญชานะครับและรับคำสั่งของจัวฟานจ้าวเฉิงก็ไม่รอช้าหันหลังกวับและวิ่งออกจากถ้ำในทันทีท้ายสุดแล้วจัวฟานของเราได้แต่มองแผ่นหลังของเขาที่ค่อยๆหายไปจัวฟานได้แต่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้ม ลาก่อนศิษย์โง่ บัดนี้นะครับภาพก็จะตัดมาที่ในฝั่งของผู้คนเหล่าจักรพรรดิทั้ง5ที่ตามหา พวกเขานั้นนะครับตอนนี้กำลังตามหาร่องรอยที่เหลือและกำลังจะพบตัวจ้าวเฉิงในไม่ช้า ห่างออกไป1ไมล์นะครับจักรพรรดิดาบที่ค้นหาอย่างระมัดระวังจู่ๆในเวลานี้ทันใดก็ได้ยินเสียงตะโกนอันบ้าคลั่งและแล้วร่างของจ้าวเฉิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้น จักรพรรดิดาบไอ้แก่อย่างพวกเจ้าบังอาจที่จะตามข้ามาถึงที่นี่ในกรณีนี้เช่นนั้นพวกเจ้าจงทิ้งชีวิตไว้ให้ข้าทั้งหมดทุกคนเลยฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากนั้นนะครับจ้าวเฉิงปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาร่างกายของเขาเต็มไปด้วยคลื่นพลังปราณสีดำนะครับแก๊สสีดำที่ลอยระร่องอยู่รอบๆตัวเขาทุกอย่างที่จ้าวเฉิงวิ่งผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือต้นไม้รอบๆนั้นมันก็เหี่ยวเฉาในทันที จักรพรรดิปีศาจจ้าวเฉิงพวกเขานั้นจ้องมองซึ่งกันและกันนะครับจากนั้นทั้งห้าก็หันไปมองยังทิศทางของจ้าวเฉิง ทุกร่างนั้นสั่นสะท้านนะครับและไม่รอช้าปลดปล่อยคลื่นพลังของตัวเองออกมาพร้อมที่จะพรากชีวิตจ้าวเฉิงเอาละจ้าวเฉิงจงมอบสมบัติลับมาให้ข้าไม่อย่างนั้นวันนี้ปีหน้าจะเป็นวันตายของเจ้าจักรพรรดิดาบพูดจ้าวเฉิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ไม่รอช้านะครับเขาทั้งบ้าคลั่งและหาได้สนใจคำเตือนของเหล่าจักรพรรดิทั้งห้า อย่างพวกแกเนี่ยนะจะมีปัญญารักษาชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะฮ่าฮ่าฮ่าและแล้วนะครับจ้าวเฉิงก็ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังฝ่ามือปีศาจสวรรค์ของตัวเองเงาฝ่ามือสีดำขนาดใหญ่นั้นพุ่งหาเราห้าจักรพรรดิที่อยู่ที่นี่ราวกับมันเป็นพายุอันบ้าคลั่งฝ่ามือปีศาจสวรรค์ ในฝั่งของเราจักรพรรดิเองก็หาได้อยู่เฉยนะครับพวกเขาได้ปลดปล่อยพลังสูงสุดของตัวเองออกมาและก็ได้ร้องตะโกนจักรพรรดิดาบนั้นไม่รอช้า เอาล่ะดาบทำลายความว่างเปล่าในฝั่งของจักรพรรดิยานหวงไม่รอช้านะครับใช่เกสรไข่ทรพิษในฝั่งของจักรพรรดิพูดผีนะครับก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า พูดผีหมาป่าร้องโหยหวน และแล้วนะครับเราปรมาจารย์ทั้งห้าที่อยู่ที่นี่นั้นก็ได้พุ่งโดยใช้กระบวนท่าที่ดีที่สุดของตัวเองพวกเขารวบรวมทักษะและพลังงานทั้งหมดไปจนถึงจุดสูงสุดและปลดปล่อยกระบวนท่าของตัวเองรวมมาเป็นจุดจุดหนึ่งได้เข้าปะทะกับฝ่ามือของจ้าวเฉิงบัดนี้นั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นดินหรือว่าแผ่นฟ้าระหว่างสวรรค์และโลกหลังจากพลังงานทั้งสองนะครับเข้าปะทะกันอย่างรุนแรง มันนั้นก็ได้เกิด ระเบิดที่สามารถทำลายล้างโลกเลยทำลายล้างโลกเลยก็เป็นได้ท้ายสุดแล้วมันปรากฏหลุมดำในอากาศอันมืดมิดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆนะครับก็ได้แตกออกเหมือนกับใยแมงมุมภูเขาที่รายรอบอยู่ที่แห่งนี้นั้นก็ได้แตกเป็นเสี่ยงๆและกลายเป็นผุยผงในทันทีท้องฟ้านั้นก็ได้แปรปรวนฝุ่นควันนะครับตลบอบอวนอยู่ในที่นี้มันได้ปกคลุมท้องฟ้าและบดบังแม้กระทั่งแสงอาทิตย์ ด้วยแรงการปะทะกันที่รุนแรงนะครับ บัดนี้นั้นเหล่าจักรพรรดิทั้งห้านั้นเขารู้สึกได้ในทันทีว่ากล้ามเนื้อและเส้นเลือดภายในของพวกเขานั้นได้รับความเสียหายเหล่าปรมาจารย์ทั้งห้านั้นถึงกับต้องถอยกลับและตีลังกาหลายตลบอยู่ในอากาศพวกเขานั้นนะครับรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากร่างของจักรพรรดิดาบที่สั่นสะท้านเขานั้นอดไม่ได้ที่จะกระอักเลือดสีแดงออกมาใบหน้าของผู้คนอื่นๆเองก็กลายเป็นสีขาวซีดเผือดทุกคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันทีเห็นได้ชัดเลยว่าพลังลมปราณของพวกเขานั้นอ่อนแอลงอย่างมากในทิศทางเดียวกันนะครับจ้าวเฉิงที่ได้ รับมือกับการโจมตีทั้งห้าเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยบัดนี้นั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอวัยวะภายในของตัวเองเสียหายขนาดไหนหนำซ้ำยังมีเลือดที่ไหลออกมาจากมุมปากแต่เขานั้นไม่รู้ตัวเลยเขายังคงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งราวกับคนบ้าเขานั้นตื่นเต้นนะครับและยังคงโบกฝ่ามือของตัวเองโดยไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นและเขาพุ่งไปยังทิศทางของคนทั้งห้าราวกับว่าเขานั้นไม่มีสติอย่างสมบูรณ์เขาไม่ได้สนใจอาการบาดเจ็บสาหัสของตัวเขาเองเลยด้วยซ้ำตูมในที่สุดนะครับฝ่ามือปีศาจสวรรค์อันทรงพลังของจักรพรรดิเจ้าเฉิงนั้น ก็ได้โจมตีไปที่คนทั้งห้าจักรพรรดิทั้งห้าที่อยู่ที่นี่นั้นถูกจัดการนะครับพวกเขาถูกตบลงไปกับพื้นนะครับทีละคนสองคนและในเวลานี้พวกเขาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกจ้าวเฉิงเล่นงานซ้ำ พวกเขารู้สึก เจ็บปวดเป็นอย่างมากและไม่มีความพยายามที่จะต่อสู้อีกต่อไปทว่าอย่างไรก็ตามนะครับจ้าวเฉิงของเราหาได้หยุดไม่ถึงแม้ว่าเขานั้นจะรู้สึก แปลกๆนะครับในที่สุดบัดนี้นั้นร่างกายของเขานั้นก็ได้กระอักกระอ่วนและล้มลงต่อหน้าพวกเขาดวงตาของเขานั้นก็เต็มไปด้วยความผันผวนท้ายสุดแล้วนะครับเมื่อเห็นว่าในฝั่งของเราจักรพรรดิได้รับบาดเจ็บในที่สุดจ้าวเฉิง เขาก็คิดที่จะปิดบัญชีนะครับเขาพูดขึ้นในทันทีว่า ตราบใดก็ตามที่ข้านั้นสามารถฆ่าพวกแกทั้งห้าคนได้อาจารย์ของข้าก็จะยกโทษให้ข้าและปล่อยให้ข้านั้นกลับไปร่วมงานกับท่าน แน่นอนด้วยกำลังของอาจารย์และข้าจ้าวเฉิงนั้นโลกทั้งใบจะอยู่ภายใต้ชื่อของอาจารย์และศิษย์คนนี้ในอนาคตฮ่าฮ่า เบื่อ และแล้วนะครับฟองเลือดก็ได้ไหลออกมาจากปากของจ้าวเฉิงมันไหลออกมาที่มุมปากของเขา อย่างมากมายท้ายสุดแล้วจ้าวเฉิงนั้นก็ไม่อยู่เฉยนะครับเขายังคงพยายามที่เดินอย่างง่อยๆนะครับเดินไม่ต่างกับคนง่อยเดินไปทีละก้าวสองก้าวนะครับจักรพรรดิดาบเมื่อเห็นเช่นนั้นว่าไอ้บ้านี่มันบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้มันยังคิดที่จะเอาตัวเองมาสังหารคนอื่นอีกทุกสายตานะครับต่างก็หวาดกลัวต่อหน้าของพวกเขาคือผู้ชายที่ดุร้ายมีเพียงการเข่นฆ่าเท่านั้น ไอ้บ้านี่มันเสียสติไปแล้วมองดูหน้ากันและกันนะครับทุกคนนั้นต่างก็ตกตะลึงยานหวงอดไม่ได้ที่จะพูดในทันทีว่าตอนนี้นั้นมันเองก็บาดเจ็บสาหัสเช่นกัน มันกลับยังที่จะจัดการกับพวกเราเนี่ยมันหมายความว่ายังไงมันไม่กลัวความตายงั้นเหรอ จักรพรรดิแห่งดาบไม่รอช้านะครับใบหน้าสั่นเทาอย่างรุนแรง จักรพรรดิแห่งดาบรีบถอยตัวเองกลับออกมาช้าๆนะครับนี่มันเป็นอะไรที่บ้ามากท้ายสุดแล้วเรากำลังต่อสู้กับคนบ้า ไม่รู้เลยว่ามันคิดที่จะทำอะไร ในฝั่งของจักรพรรดิดาบนะครับที่ต้องถอยกลับเมื่อจ้าวเฉิงกำลังเดินมาเพื่อที่จะสังหารแววตาของเขาบัดนี้นั้นดูหวาดกลัว เล็กน้อยนะครับกับจ้าวเฉิงเกิดอะไรขึ้นกับไอ้เด็กนี่มันไม่มีกลยุทธ์แต่มันนั้นดุดันไม่เกรงใจใครมาก ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จ้าวเฉิงจะมีคัมภีร์ลับ หรือเคล็ดวิชาใดๆมันนั้นควรที่จะระมัดระวังมากกว่านี้แต่นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยเขานั้นไม่สนใจอะไรด้วยซ้ำหรือว่ามันบ้าไปแล้วจริงๆให้ตายเถอะการที่ข้านั้นต้องมาตายด้วยน้ำมือของชายผู้บ้าคลั่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้าจริงๆและข้านั้นรู้สึกไม่เต็มใจที่จะตายจริงๆมองหน้ากันและกันนะครับทุกคนนั้นต่างก็หันไปยังทิศทางของจ้าวเฉิงที่เดินมาทีละก้าวนะครับเหมือนกับปีศาจพวกเขาดูหวาดกลัวเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะครับจ้าวเฉิงนั้นยังคงเดินหน้าอย่างเมามันนะครับและเขาได้กัดฟันของตัวเองบัดนี้นั้น จ้องมองไปที่เราคนที่อยู่ด้านหน้านะครับจ้าวเฉิงนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะไอ้พวกคนแก่ใกล้ตายเอ๋ยจงสละชีวิตตัวเองเพื่อฆ่าผู้นี้ซะ ก่อนที่ฝ่ามือของจ้าวเฉิงนะครับจะโจมตีไปที่ทิศทางของคนทั้งห้าจู่ๆนะครับในระหว่างที่การโจมตีนั้นจะถึงตัวมันนั้นกลับติดอยู่ในอากาศเขานั้นไม่สามารถโจมตีได้อีกต่อไปมันหมายความว่ายังไงกันแน่จากนั้นนะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นในทันทีคลื่นพลังสีดำนั้นได้ไหลทะลักออกมาจากร่างกายของเขาขึ้นและลงทั่วร่างกายและมันนั้นก็ได้ไหลกลับมาห่อหุ้มร่างกายของเขาไว้ทั้งตัวในเวลาเดียวกันนะครับร่างกายของเขานั้นค่อยๆถูกคลื่นพลังปราณสีดำกลืนกิน เขานั้นอดไม่ได้ที่จะต้องคร่ำครวญนะครับและร้องตะโกนจนเสียงนั้นแทงท้องฟ้า นี่มันอะไรกัน เฮ้อะไรกันล่ะนั่น บัดนี้นะครับปลาคาร์ฟตัวหนึ่งที่ต่อสู้อย่างหนักและท้ายสุดแล้วก่อนที่จ้าวเฉิงจะได้ปิดบัญชีสังหารเหล่าห้าจักรพรรดิที่อยู่ที่นี่จ้าวเฉิงกลับล้มลงกับพื้นนะครับเขานั้นก็ได้กลิ้งไปมาอย่างเจ็บปวด จักรพรรดิทั้งห้าที่จ้องมองเหตุการณ์ที่ปรากฏตรงหน้านี้พวกเขาจ้องมองด้วยความสยดสยองนะครับและมีความรู้สึกหวาดกลัวที่อธิบายไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ในประโยคถัดไปนะครับ จ้าวเฉิงนั้นก็ได้ทำให้ทุกคนประหลาดใจอีกครั้งก่อนที่เขานั้นจะตายและหายไปจากโลกนี้จู่ๆจ้าวเฉิงของเรานั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีคำพูดที่ทำให้สายลมที่พัดผ่านมันมาปรากฏ ก่อนที่ คำพูดนี้จะปรากฏนะครับหลังจากพูดจบมันก็ได้ปรากฏสายลมที่พัดผ่านมาอย่างกระทันหันเขาจ้าวเฉิงพูดขึ้นในทันทีว่าอาจารย์อาจารย์ท่านอาจารย์นี่มันเกิดอะไรขึ้นได้โปรดมาช่วยข้าด้วยท่านอาจารย์ และแล้วนะครับก็จบตอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้านะครับว่าไอ้ห้านอนะครับเราจะพัดทั้งห้าเนี่ยจะโดนจัวฟานมาตามเก็บเช็คบินไหมแต่ว่าดูเหมือนว่าจ้าวเฉิงน่าจะมาได้แค่นี้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันน่าจะตายแหละครับโอ้ขนาดนี้แล้วโดนคลื่นพลังธาตุไฟเข้าแทรกอ๋อไม่ใช่ธาตุไฟครับโดนคลื่นพลังฉีพลังลมปราณ สีดำของตัวเองกลืนกินแหละเนาะมันเป็นพลังที่ชั่วร้ายอย่างที่เราทุกคนรู้กัน ส่วนเจ้าพัดทั้งห้าที่อยู่ที่นี่นะครับ ไอสารเลวพวกนี้ที่เคยวางแผนเล่นงานจัวฟานพวกมันจะได้รู้หรือเปล่าว่าจัวฟานคือจัวยี่ฟานหรือว่าจัวยี่ฟานคือจัวฟานนะครับในคำพูดนี้มันก็อธิบายดังชัดเจนนะครับจัวฟาน คือจัวฟานจัวอี้ฟานคือจัวอี้ฟานหรือจัวฟานก็คือจัวอี้ฟานมันก็เคยเป็น ท้ายสุดนะครับสิ่งสำคัญก็คือจิตวิญญาณถ้าจิตวิญญาณอยู่ที่ไหน ก็ตัวของคนคนนั้นก็จะอยู่ที่นั่นก็ประมาณนั้นเลยครับมันเป็นคำการเล่นคำเนาะโอเคครับ เดี๋ยวในตอนหน้า1,600 1263 ก็มีชื่อตอนว่าเดทนะครับหรือก็คือความตาย ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยไม่น่าจะมีอะไรแล้วสวัสดีครับ